อืม โอเคครับน้อง ตอนนี้ก็มาเจอกับพี่กบอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปตะลุยข้อสอบ General Chem ครับ ตัวเนี้ย ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ น้องก็ อาจจะได้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับโจทย์ข้อนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ มันจะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับการเลือกแผนภาพนะครับ การบรรจุ Molecular Orbital หรือว่า เอ็ม โอ นะครับ เออ เป็นการเลือกแผนภาพนะครับ โจทย์เนี่ยเขาให้มาเขาบอกว่า ข้อนี้ห้าคะแนนเลยนะ เขาบอกกำหนดให้ A เป็นอะตอมที่มีอยู่จริงในตารางธาตุนะครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนของ A เนี่ยเป็นดังนี้ ข้อที่หนึ่งจงพิจารณาโมเลกุล เอ ทู พร้อมทั้งตอบคำถาม เขาก็บอกว่า ให้แผนภาพเนี่ยมาสองอันนะครับ เออ แล้วก็ถามเราว่า แผนภาพไหนเนี่ย เป็นของ A นะครับ ทำยังไงข้อนี้ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ ลักษณะของแผนภาพเนี้ย มันจะเป็นแผนภาพของ ธาตุในคาบที่สอง แปดธาตุแรกนะครับ ตัวนี้คาบในธาตุที่สอง แปดธาตุแรกนะครับ น้องจะต้องดูความแตกต่างให้ได้นะครับ ว่าไดอะแกรมอันไหนใช้กับอะไรบ้าง เดี๋ยวตรงนี้พี่จะทวนให้นิดหนึ่งนะครับ เวลาความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ที่จุดนี้ นี่ นะครับ อยู่ที่จุดนี้ จุดนี้คืออะไร จุดนี้ก็คือตำแหน่งของซิกมานะครับ ซิกมา สอง เอส นะครับ เอ้ย ซิกมา สอง พี นะครับ แล้วก็ พาย x พาย y นะครับ ถ้าเกิดว่า อย่างแรกซิกมาเนี่ยของ สอง พี เนี่ยนะครับ มันต่ำกว่าพายเนี่ย แผนภาพตัวนี้มันจะใช้กับ สามธาตุหลังในคาบที่สองนะครับ ก็คือใช้กับใครบ้าง ก็คือใช้กับ โอ ทู นะครับ เอฟ ทู แล้วก็ เอ็น อี ทู นะครับ อ่า ใช้กับสามธาตุหลังนะครับ ซึ่ง O เนี่ยก็คืออยู่ในหมู่อะไร หมู่หกนะครับ อันนี้ติ๊กมานะ หมู่หก F นี่หมู่อะไรครับ หมู่เจ็ด ส่วนนีออนอันนี้เป็น หมู่แปดนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย อีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นกรณีที่ ซิกมา สอง พี มันอยู่สูงกว่า พาย x พาย y เห็นไหม มันต่างกันแค่เนี่ย ความสูงต่ำของอันเนี้ยนอกนั้นเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันคือคีย์นะครับ คีย์ที่น้องจะต้องจำให้ได้ เพราะมันจะเป็นตัวแบ่งแผนภาพในการใช้งานของสารต่างๆนะครับ ถ้าเมื่อใดก็ตามเนี่ยแผนภาพของเราเนี่ยซิกมาของ สอง พี เนี่ยมันอยู่สูงกว่า พาย x พาย y อ่ะตัวเนี้ยมันจะถูกใช้กับ ห้าธาตุแรกนะครับ ในคาบที่สองก็คือใช้กับอะไร ลิเธียมนะครับ เบริเลียมนะครับ โบรอน คาร์บอน แล้วก็ไนโตรเจนนะครับ โดยถ้านับเป็นหมู่เนี่ยนะถ้านับเป็นหมู่เนี่ยลิเธียมอันนี้หมู่หนึ่งนะครับเบริเลียมอันนี้เป็นหมู่สองโบรอนหมู่สามคาร์บอนหมู่สี่แล้วก็ N นี่หมู่ห้านะครับตรงนี้นะ ปื๊ด อ่ะตอนนี้มาเข้าเรื่องของเรา แล้ว A เนี่ยมันจะใช้แผนภาพไหนนี่เห็นป่ะโจทย์ให้ติ๊กชุดด้วยนะครับอันนี้เนี่ยพี่ copy มาจากข้อสอบออนไลน์จริงๆนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะกดได้นะเวลาน้องทำเนี่ย เห็นไหมว่าความรู้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องใช้ครอบคลุมทีเดียวเราจะมาเก็งไม่ได้หรอกครับว่าข้อสอบเนี่ยมันออกในลักษณะไหนเนื่องจากว่าข้อสอบออนไลน์มันเปลี่ยนไปทุกปีนะครับแต่สิ่งที่มันออกแน่ๆนะครับและน้องทำได้แน่ๆก็คือแกนหลัก แกนหลักในการเรียนรู้หรือว่าเนื้อหาของมันนะครับถ้าน้องเรียนเนื้อหาของมันหรือแกนหลักของมันได้ไม่ว่าข้อสอบจะพลิกแพลงไปยังไงน้องก็ทำได้ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ในความรู้ที่พี่สอนในคอร์ส online ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีตรงไหนที่เกินไปเลยนะ อ่ะตอนนี้มาเข้าเรื่อง ตอนนี้เราจะรู้ได้ไงว่า A เนี่ยมันแผนภาพไหน นี่ น้องก็จะต้องรู้ก่อนว่า A เนี่ยมันอยู่หมู่อะไรถูกต้องป่ะหมู่หก เจ็ด แปดหรือหมู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าถามว่าจะรู้ได้ไงว่า A อยู่หมู่อะไรเนี่ย ให้น้องเอา orbital S กับ P เนี่ยข้างหลังเนี่ย ให้เอาตัวเลขด้านบนหรืออิเล็กตรอนเนี่ยมารวมกัน ได้เท่าไหนนั่นก็คือหมู่ของมันอย่างข้อนี้ S กับ P เนี่ยนะครับอิเล็กตรอนเป็นสองกับห้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวเลนซ์อิเล็กตรอนเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือจำนวนหมู่นั่นแหละนะครับแล้วก็เอาตัวเลขด้านบนเนี่ยมาบวกกันของ S กับ P ก็คือกลายเป็นสองบวกห้า ออกมาเป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นสรุปแล้วว่า ไอ้เจ็ดเนี่ยก็คือหมู่ของ A นะครับมันก็จะเป็นตัวกำหนดแผนภาพเพราะฉะนั้นเนี่ย A อยู่หมู่เจ็ดก็คือพูดง่ายว่า A เนี่ยมันก็คือ เอฟ ทู นั่นแหละนะครับ เราก็จะต้องใช้แผนภาพที่ไหนครับ แผนภาพที่หนึ่งนะครับนี่ต้องใช้แผนภาพนี้ส่วนแผนภาพที่สองนี่ไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกับ A นะครับแผนภาพที่สองนี่ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เขาให้ ชูดเนี่ยนะครับตรงนี้ เราคลิกปั๊บเราก็ตอบไปเลยว่าเป็นแผนภาพที่หนึ่งนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ สำหรับโจทย์ออนไลน์ข้อนี้นะแต่ว่าตัวนี้มันมีข้อย่อยอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูข้อสองกัน นี่ สำหรับข้อสองเขาถามว่า มันเป็นโจทย์ต่อเนื่องนะข้อละ สองจุดห้า คะแนนเพราะว่าโจทย์รวมมันห้าเขาบอกการจัดเรียงอิเล็กตรอนลงในระดับพลังงานของออร์บิทัลเชิงโมเลกุลคืออะไร เออทำยังไงครับนี่เป็น pattern การจัดเรียงนะว่า ไอ เอ เนี่ยมันมี pattern การจัดเรียงยังไง เดี๋ยวเราย้อนไปดูนะครับอ่าเดี๋ยวเราย้อนไปดู นี่ การจัดเรียงของ A นะครับ หนึ่ง เอส เนี่ยไม่ต้องเอามาคิดเพราะในไดอะแกรมไม่มี หนึ่ง เอส นะ มันจะถูกแทนที่ด้วย เค เค ไปแทนนะครับ พูดง่ายๆว่าตรงข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นของ หนึ่ง เอส นะ แต่เวลาเขียนเขาจะไม่เขียนนะครับเขาจะใช้ตัวย่อ เค เค ไปแทนนะ หรือพูดง่ายๆไม่ต้องมาสนใจมันนะครับ เวลาที่เราจะบรรจุเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ให้เราบรรจุออร์บิทัลสองข้างก่อน ตามที่เขาให้มานะครับ พูดง่ายๆว่านี่คือ A ตัวเดียวใช่ไหมแต่มันมาเป็น เอ ทู เพราะฉะนั้นไดอะแกรมด้านนี้ เดี๋ยวพี่ใช้สีน้ำเงินแล้วกันนะ นี่ ไดอะแกรมด้านซ้ายก็เป็นของ A ตัวแรก ตัวนี้ก็เป็นของ A ตัวที่สอง รวมกันเป็น เอ ทู นะครับ A แต่ละตัวมีการจัดเป็น สอง เอส สอง สอง พี ห้า น้องก็ใส่ไป สอง เอส สอง นี่ สอง พี ห้า นะครับ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นี่นะครับ เขียนอย่างนี้นะครับ อย่าไปเขียนแบบอื่นนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเขียนให้มันชัดเจนนะ นี่ นี่นะครับ ไดอะแกรมด้านนี้ก็เหมือนกัน เป็น สอง เอส สอง นะครับ สอง พี ห้า ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เมื่อเราได้สองข้างแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราจะเป็นอยู่ช่องตรงกลางเนี่ยคิดง่ายๆ ให้น้องเอาอิเล็กตรอนเนี่ย ช่องซ้ายนะครับ กับช่องขวาเนี่ย มารวมกัน รวมกันได้กี่ตัวก็ใส่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ ตามกฎของพาวลี่และฮุนนะครับ กฎของพาวลี่และฮุนก็คือช่องหนึ่งใส่ได้สองตัวนะ แต่ต้องเป็นหัวตั้งกับหัวกลับประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ด้านซ้ายมันรวมกันได้เจ็ดด้านขวาก็เจ็ดเพราะฉะนั้นรวมกันเป็นสิบสี่ตัวที่น้องจะต้องใส่ในช่องตรงกลาง เวลาใส่ก็ใส่จากล่างขึ้นบนเข้าไปนะครับ อ่ะ ตอนนี้พี่ก็จะเริ่มใส่ในช่องตรงกลางแล้ว นี่ใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะครับ จำไว้นะครับ อันนี้เจ็ด อันนี้เจ็ด รวมกันเป็นสิบสี่ อันนี้ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เจ็ด แปด นี่ใส่ตามกฎของคุณนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เออ นี่แหละครับ เรียบร้อย นี่คือการใส่อิเล็กตรอนแบบสมบูรณ์ละ แต่เวลาที่โจทย์ถามเนี่ย โจทย์ไม่ได้ถามไดอะแกรมมาเนอะ โจทย์ถามเป็นสัญลักษณ์ของการจัดนะครับ เออ ทำยังไง สัญลักษณ์ของการจัดเนี่ย ตอบง่ายๆนะ แล้วก็จะตอบจากล่างขึ้นบนไปเลยเรียงลำดับ แล้วก็ใส่อิเล็กตรอนไว้ด้านบนหัวมันนะครับ โดยถ้าเป็นคาบที่สองเนี่ย สัญลักษณ์ของการจัดเนี่ย หรือการจัด เอ็ม โอ เนี่ย จะย่อด้วย เค เค ก่อนนะครับ เพราะ เค เค ก็คือชั้น หนึ่ง เอส ที่เขาไม่ได้โชว์เอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ตอบจากล่างขึ้นบนไป ก็เป็น เค เค ซิกมา สอง เอส ก่อน สอง เอส มีกี่ตัว สอง ตัวก็ใส่ไป นี่ อ่ะ ถัดไปเป็น ซิกมา สอง เอส star ซิกมา สอง เอส star มีอิเล็กตรอนกี่ตัวครับ มี สอง ตัวก็ใส่ไป ต่อไปซิกมา สอง พี เอ็กซ์ อืมเห็นป่ะ ตอบจากล่างขึ้นบนไปเลยซิกมา สอง พี เอ็กซ์ มีกี่ตัว มี สอง ตัวก็ใส่ไป ต่อไปก็เป็น พาย สอง พี เอ็กซ์ เอ้ยพาย สอง พี วาย นะครับ กับเอ่อพาย สอง พี แซด นะครับ ตรงนี้ เอออ่ะก็ใส่ไป พาย สอง พี วาย y ต้องมาก่อน z นะ บรรจุอิเล็กตรอนกี่ตัว สอง ตัวนะครับ แล้วก็พาย สอง พี แซด อันนี้ก็บรรจุอิเล็กตรอนกี่ตัว สอง ตัวเช่นเดียวกัน อ่ะ ถัดไป star ก็ต้องเอา y มาก่อน z นะครับ ตัวนี้ก็เป็น พาย สอง พี วาย star นะครับ นี่ พาย สอง สอง พี วาย star นะครับ ตัวนี้เป็น star นะ บรรจุอิเล็กตรอนกี่ตัว นี่ สอง ตัว ถูกต้องป่ะ แล้วก็พาย สอง พี แซด star บรรจุอิเล็กตรอน สอง ตัวเช่นเดียวกัน พาย สอง พี แซด star นี่ร้อยนะครับ อ่ะ ไอตัวเนี้ยก็คือการจัด เอ็ม โอ แบบย่อที่โจทย์ถามนั่นเอง คือให้ตอบเป็นสัญลักษณ์ไม่ได้ให้ตอบเป็นแผนภาพนะครับ เพราะฉะนั้นน้องก็เอาไอ้ตรงเนี้ยไปเทียบกับตัว choice ที่อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วเราก็ดูว่ามันตรงกับ choice ไหน ซึ่งในข้อนี้นะครับ ไอตรงเนี้ยมันก็จะตรงกับ choice ไหนเอ่ย นี่เจอละนะครับ ตรงกับ choice B นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ตรงกับ choice B นะ อ่ะ เรียบร้อยครับสำหรับโจทย์ออนไลน์ข้อนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีตรงไหนเหนือกับที่พี่สอนเลยนะครับ ถ้าน้องทำแบบฝึกหัดในคอร์สออนไลน์ของพี่ได้ พวกนี้ก็จิบจิบกระจอกไปเลยนะครับ พี่ก็งงอยู่ว่าทำไมเด็กทำกันไม่ได้นะครับ น้องอาจจะทำแบบฝึกหัดกันได้ไม่มากเพียงพอนะครับ หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจมันทำให้เราเบื่อในการเรียนเคมีนะครับ จริงๆข้อสอบออนไลน์มันไม่ได้ยากนะ แต่เราต้องรู้จริง เพราะว่าสิ่งที่มันยากก็คือความเร็วในการทำข้อสอบนะครับ เพราะเขาค่อนข้างที่จะให้เวลาน้อยในแต่ละข้อนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้